เฮ้ยนี่มันคือรถใหม่เลยนะเพราะเลขไมล์แค่ 200 โลเท่านั้นเองครับ วันนี้เราอยู่กับ Mazda CX3 สีเทาและโบสวยๆ หลายคนคงสงสัยว่าทำไมเลขไมล์มัน 200 โล มันเกิด reflect จากรถออนออกใหม่อ่ะก็คือรถมันมีผิดพลาดทางด้าน QC ทางด้านการขนส่งนะครับ เลยไม่ผ่านมาตรฐานในการที่จะปล่อยเป็นรถมือหนึ่ง เราก็เลยได้มานะครับปรับแก้ไขรายละเอียดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยรถมันน่าขายนะ มันน่าใช้มันยังใช้ดีอยู่เลย มันคือรถใหม่ดีๆนี่เองนะครับกุญแจระบบ keyless ดูดิพลาสติกอ่ะยังไม่ได้แกะออกเลยนะ แล้วดูภายในดีโอ้โหไม่มีใครใช้อยู่แล้วครับ ดูเบาะครับพลาสติกผ้ายังคลุมหุ้มอยู่เลย โครงสร้างมั่นใจได้ เม็ดอาร์คชัดทุกจุดบ่งบอกว่ารถมันไม่เคยชนหนักมา มันมี reflect เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะอะดูเบาะหลังกันหน่อย โอ้โหพลาสติกยังอยู่อะคิดเอา อะดูดิ ดูดิ ไอ้ตรงที่มันเป็น no black เนี่ยเขาติดสติกเกอร์ให้อย่างดี เดี๋ยวใครได้ไปผมจัดการ cleaning แกะพลาสติกออกให้เหมือนใหม่ที่สุดเลยนะ ในราคาค่าตัวหลายคนอยากรู้ คันนี้นะครับ ราคาค่าตัวเบาๆ รถปี 2023 ค่าตัวเพียง 699,000 บาท ฟรีดาวน์เฉลี่ยผ่อน 12,000แต่ถ้าใครมีงบดาวน์วางดาวน์ได้เลยข้างว่าถูกลงนะครับเอาเปิดท้ายหน่อย ขออนุญาตเปิดท้ายขึ้นมาปาดที่กั้นสัมภาระมีดูดิหัวน็อตเดิม ทุกอย่างเดิม โอ้โหรถสวยเลย อุปกรณ์ นี่ทุกอย่างอารมณ์อะไรทุกอย่างครบนะครับ มันคือรถใหม่ดีๆนี่เองเดี๋ยวหลายคนไม่เชื่อเลขไมล์200 จริงหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดูโครงสร้างฝั่งนี้ก่อน นี่เห็นไหมเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับไปเดี๋ยวดูเลขไมล์กัน เลขไมล์คันนี้อยู่ที่โอ้โหใหม่มากอ่ะ อื้อหือกลิ่นใหม่ตีขึ้นจมูก อ่ะเลขไมล์228 กิโล โอ้โห cruise control มี option ครบ command โหมดสปอร์ตต่างๆ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold เฮ้ย มีซันรูฟด้วยอ่ะโอ้โห ดูห้องเครื่องหน่อยดีกว่าแหมได้กล้อง 360 องศาด้วยนะคันนี้อ่ะ เครื่อง 2.0 ลิตรนี่ครับทุกคนเติมน้ำมัน 95 E 10 E 85เออร้อน อ่ะ ดู body เห็นไหม ชัดๆ เดิมๆ แบบนี้รับประกันโครงสร้างรถให้ระบบเครื่องยนต์เครื่องเกียร์ต่างๆ มี warranty ผ่านศูนย์มาด้าให้ เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากได้รีบทักมารีบโทรมาจองได้เลยนะครับ และถ้าชอบอย่างที่บอกมือ 2 ใครไม่ต้องสน เพราะมันคือมือหนึ่งของเรา เราจะทำรถมือ 2 แบบนี้แหละ ให้กลายเป็นมือหนึ่งของลูกค้าแต่จริงๆคันนี้ไม่ได้มือ2คันนี้มันคือมือหนึ่งแล้วก็ทำให้มันเป็นมือหนึ่งยิ่งกว่าของลูกค้าเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้หน่อยและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย